หลายธนาคารยกระดับความปลอดภัยการทำธุรกรรม Mobile Banking นะครับ ลูกค้าที่ทำธุรกรรมมูลค่าสูงๆ หรือว่าจะต้องการปรับเพิ่มวงเงินในแอป จะต้องมีการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนทุกครั้ง แล้วธุรกรรมแบบไหนที่จะต้องสแกนใบหน้า แล้วถ้าเราจะต้องไปสแกนยืนยันตัวตนจะต้องทำยังไง โอมี่พฤตินันท์และ Bite Size เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประชาชาติ Bite Size ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณผู้ชมหลายคนที่ใช้ Mobile Banking น่าจะวุ่นวายกับการไปที่ธนาคารพอสมควรนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลายธนาคารมีการประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าเข้าไปที่สาขาเพื่อไปอัปเดตข้อมูล ไปเก็บข้อมูลใบหน้าหรือว่าอัปเดตข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเพื่อรองรับกับกฎเกณฑ์ใหม่ที่จะเริ่มใช้งานตั้งแต่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปครับหลายคนอาจจะสงสัยหรือยังไม่ทราบนะครับว่าจะต้องไปอัปเดตทำไม แล้วถ้าไม่อัปเดตจะไปใช้งานโอนจ่ายเงินผ่านมือถือได้ไหม วันนี้ Bite Size รวมทุกคำตอบของทุกคำถามไว้แล้วครับ ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ลูกค้าธนาคารที่ใช้ Mobile Banking เป็นจำนวนมากเลยนะครับ พบปัญหาการถูกดูดเงิน เงินหายจากบัญชีนะครับ แล้วก็มีรายการโอนเงินเกิดขึ้นทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนทำธุรกรรมนะครับตอนนั้นนะครับคุณชัชวัฒน์อัศวรักษ์วงศ์ประธานกรรมการ ที บี Search นะครับกล่าวว่าเริ่มเห็นเคสความเสียหายกรณีแอปดูดเงินตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับขณะที่สมาคมธนาคารไทยเปิดเผยมูลค่าความเสียหายต่อประชาชนที่เกิดขึ้นกรณีถูกแอปดูดเงินเนี่ยอยู่ที่กว่า ห้าร้อย ล้านบาท และคาดว่าจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นด้วยครับและถ้าใครได้ติดตามนะครับจะเห็นได้ว่ามีเคสที่เกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้แทบจะทุกวันนะครับมีผู้โดนหลอกแทบทุกวันจริงๆทำให้ทั้งสมาคมธนาคารไทยธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ธนาคารรัฐนะครับต้องหามาตรการต่างๆเพื่อให้การทำธุรกรรมของลูกค้าเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นครับหนึ่งในนั้นคือการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อทำธุรกรรมตามที่แบงก์ชาติกำหนดครับ แล้วธุรกรรมแบบไหนที่จะต้องสแกนใบหน้านะครับ แบงก์ชาติกำหนดเอาไว้ สาม เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกคือการที่โอนเงินต่อครั้งเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้ต้องสแกนใบหน้า หรือถ้าเกิดเราโอนเงินไม่ได้เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับต่อครั้ง แต่ต่อวันรวมกันเกิน สองแสน บาท ก็ต้องสแกนใบหน้าเช่นกัน และอีกเงื่อนไขหนึ่งคือการที่ปรับเพิ่มเพดานการโอนเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อครั้ง อันนี้ก็ต้องสแกนใบหน้าเช่นกันครับและนับตั้งแต่สิ้นเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ แบงก์ต่างๆ รวมไปถึงผู้ให้บริการ e-wallet เอง ก็เริ่มให้ลูกค้าเข้าไปที่สาขานะครับ เพื่อที่จะอัปเดตข้อมูล และดำเนินการถ่ายภาพใบหน้าเก็บไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ คำถามต่อมาที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วเราจะเช็คได้ยังไงว่าเรามีข้อมูลใบหน้าอยู่กับฐานข้อมูลของธนาคารแล้ว หลายธนาคารแนะนำวิธีการเช็คข้อมูลแบบง่ายๆนะครับ คือให้เราเข้าไปที่เมนูสมัครบริการ เอ็น ดี ไอ ดี ซึ่งบางแอปเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าแรกเลย บางแอปก็จะอยู่ในเมนูอื่นๆแทนครับ ทีนี้หลายคนจะสงสัยต่อไปอีกนะครับว่าถ้าเราเช็คผ่านระบบ เอ็น ดี ไอ ดี แล้ว มันเท่ากับว่าเรารู้ว่ามีข้อมูลใบหน้าอยู่ในฐานข้อมูลของธนาคารได้ยังไง ระบบ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับเป็นระบบยืนยันตัวตนสำหรับการทำธุรกรรมกับหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งต้องใช้ข้อมูลใบหน้าเหมือนกัน และต้องมีข้อมูลใบหน้าก่อนการสมัครหรือใช้บริการเหมือนกันเด๊ะเลยครับ เพราะฉะนั้นการเข้า เอ็น ดี ไอ ดี เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถตรวจสอบได้ทันที ลดความพะวงแล้วก็สงสัยลงได้ครับ แต่มีธนาคารอื่นๆที่มีวิธีการแจ้งที่น่าสนใจเหมือนกันครับอย่าง ที เอ็ม บี ธนชาตินะครับ จะมีการส่งข้อความแจ้งสถานะของแต่ละคนผ่านแอป ที ที บี Touch โดยตรง บอกสถานะให้เลยนะครับว่าใครมีข้อมูลใบหน้าแล้ว ใครยังไม่มีหรือข้อมูลใครยังไม่อัปเดตนะครับ หรือธนาคารกรุงเทพเนี่ยจะมีการแจ้ง เอส เอ็ม เอส ไปยังลูกค้าที่ต้องไปยืนยันเก็บภาพใบหน้าที่สาขาครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มีหลายธนาคารออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าลูกค้าที่เพิ่งเปิดบัญชีใหม่ หรือลูกค้าที่ทำธุรกรรมกับทางธนาคารมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยทางธนาคารก็จะมีการเก็บข้อมูลใบหน้าไว้ในฐานระบบของธนาคารแล้ว เพราะฉะนั้นสามารถใช้งานต่อเนื่องได้แบบไม่มีสะดุดครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีข้อมูลใบหน้านะครับ สามารถไปได้ที่สาขาของธนาคารนั้นๆที่คุณมีบัญชีอยู่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสาขาที่เปิดบัญชีก็ได้นะครับ ไปสาขาใกล้บ้านของคุณได้เลย แล้วนำบัตรประชาชนไปเพื่อไปอัปเดตข้อมูลครับ แต่ถ้าไม่สะดวกไปที่สาขานะครับ บางธนาคารก็มีทางออกที่สะดวกกว่าครับอย่างธนาคารกรุงไทยและธนาคารกสิกรไทยนะครับ ลูกค้าที่ยังไม่มีข้อมูลใบหน้าก็นำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยครับ โดยธนาคารกรุงไทยเนี่ยไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม เครื่องสีเทาจอสัมผัสนะครับ หรือสังเกตตรงตู้ เอ ที เอ็ม นะครับจะมีคำว่า Confirm ไอ ดี ส่วนตู้ เอ ที เอ็ม กสิกรไทยเนี่ยสังเกตง่ายๆครับว่าตู้นั้นเนี่ยมี K-Check ไอ ดี หรือไม่ ถ้ามีก็ไปยืนยันตัวตนได้เลยครับหรือถ้าอยากสะดวกกว่านั้นนะครับ ก็สามารถทำผ่านแอปได้เลยนะครับ ตอนนี้คร่าวๆมี สอง ธนาคารที่ประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็คือธนาคารกสิกรไทยและ ที ที บี ครับ ลูกค้ากสิกรไทยนะครับ สามารถเข้าไปที่แอป K Plus แล้วไปเลือกที่เมนูตั้งค่า แล้วไปที่ยืนยันตัวตนด้วยใบหน้ากับธนาคารนะครับ ก็ทำการเก็บข้อมูลใบหน้าได้เลย แต่ถ้ามีข้อมูลใบหน้าแล้ว ระบบก็จะแจ้งให้ทราบทันทีครับ ส่วน ที ที บี เนี่ยทำได้ครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ครับ ที ที บี ระบุว่าจะเริ่มใช้งานการสแกนใบหน้าเพื่อทำธุรกรรมตามที่กำหนดตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ และจะเริ่มให้อัปเดตข้อมูลใบหน้าผ่านแอป ที ที บี Touch ได้ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเช่นกันครับ สำหรับใครที่กังวลว่าถ้าไม่ได้สแกนใบหน้าเอาไว้ จะยังสามารถใช้ Mobile Banking ได้อยู่ไหมเนี่ย เรื่องนี้นะครับ คุณชาลีอัศวธีรธรรม รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน Digital Banking ของธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยเอาไว้นะครับว่าลูกค้าที่ไม่ได้อัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ถ้าต้องการจะทำธุรกรรมที่เรากล่าวเอาไว้ สาม เงื่อนไขนะครับ สาม ข้อข้างต้น จะไม่สามารถทำธุรกรรมดังกล่าวได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ไม่ได้ทำธุรกรรมดังกล่าวอยู่แล้ว ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้แอป Mobile Banking อย่างปลอดภัย อย่างแรกเลยคือไม่กดลิงก์แปลกๆ หรือว่าลิงก์ที่อ้างว่ามาจากธนาคารนะครับ เพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาเลิกส่งกันไปนานแล้ว และไม่โหลดแอปแปลกๆ หรือว่าแอปที่มาจากที่อื่น ซึ่งไม่ใช่ App Store อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพลั้งเผลอไปหรือว่าตกใจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไปแล้ว แนะนำว่าให้รีบติดต่อฮอตไลน์ของธนาคารนะครับ และรีบแจ้งความให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้หยุดทุกความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ และทั้งหมดนี้คือ Bite Size ในสัปดาห์นี้นะครับ ติดตามทุกประเด็นข่าวสำคัญจากเรานะครับ ที่ Prachachat ดอท เน็ต และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ search คำว่าประชาชาติ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับประชาชาติ Bite Size ที่นี่จะทำให้ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ วันนี้สวัสดีครับ